รับซื้อเหรียญห้าบาทเรือหงส์รุ่นนี้นะครับใครที่มีติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับราคารับซื้อสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ มีเหรียญนะครับห้าบาทเรือหงส์นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็นะครับจะมาพูดถึงราคาของเหรียญห้าบาทเรือหงส์ กันด้วยนะครับว่ามีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสม เท่าไหร่นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทเรือหงส์ที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ก็คือเหรียญห้าบาทเรือหงส์ ปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ราคาเล่นหากันในตลาดนะครับยังไม่ได้แพงมากนักนะครับ แต่นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับรู้หรือเปล่านะครับว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ ที่มีราคาพุ่งสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ มันก็มีอยู่นะครับแต่จะต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับดูตรงนี้นะครับ ต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้นนะครับถึงจะมีราคานะครับแต่ถ้ายังไม่ใช่ปีสองห้าสองเก้านะครับ เป็นปีสองห้าสามศูนย์ สองห้าสามหนึ่งนะครับก็ ต้องมีจำนวนมากๆนะครับถึงจะมีราคาในตลาดนักสะสมนั่นเองนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ จะเหมือนกันหมดเลยนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นบล็อกพระเศียรเล็กเหมือนกันหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับพอทุกคนทุกท่านนะครับพลิกกลับมาดูนะครับ จะเห็นนะครับในลักษณะของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับอยู่ที่บริเวณ นะครับตรงนี้นะครับของเหรียญ นะครับเห็นอย่างชัดเจนเลย ส่วนด้านหลังนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเอง นะครับ ซึ่ง จากในภาพนะครับเรือเนี่ยกำลัง แล่นผ่านนะครับ วัด เบญจมบพิตรนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ วงการนักสะสมนะครับเขาจะเรียกกันว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์นั่นเองซึ่งเหรียญห้าบาทเรือหงส์ ชนิดนี้นะครับ เรียกว่า ได้นะครับได้ ได้มีการผลิตใช้นะครับในช่วงปีสองห้าสองเก้านะครับ แล้วก็ ปีสองห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็ปีสองห้าสามหนึ่งนะครับหลายๆท่านก็อาจจะทันนะครับทันในการซื้ออ่าแลกแลกเปลี่ยนเหรียญรุ่นนี้มาใช้นะครับ ก็ อยู่น่าจะอยู่มาจนถึงช่วงช่วงหนึ่งนะครับก่อนจะเปลี่ยน อ่าเป็นแบบ วัดเบญจมาเบญจมบพิตรนั่นเอง นะครับ ก็คือเหรียญห้าปกติทั่วๆไปที่เราได้ใช้กันณปัจจุบันนั่นเองนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้ก็สามารถ นะครับใช้จ่ายได้อยู่นะครับ ก็ยัง ยังมีคนคนอ่า เรียกว่ายังใช้จ่าย ซื้อของได้ตามกฎหมายอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนจะเก็บซะมากกว่านะครับ ไม่มีใครนำมาออกมาขาย นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ ใครที่มีเหรียญนี้นะครับ ในช่วงปีสองห้าสองสี่นะครับไอ้สองห้าสองเก้านะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!